เอาพี่น้องต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย เอื้อยเพิ่นจะพามาเบิ่งอีหยังเพิ่นว่า
บักตะคบยากอัน อยากให้มันออกนอกฤดูมาดึง มาแต่งออกว่ามันจับหรือบ่จับเฮ็ดแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
มาเบิ่งวิธีการเพิ่นอยากให้ตะขบยักษ์ออกนอกฤดูพี่น้อง
เอาออกจับอยู่แต่ละที
ฮะ
จับอยู่ โอ้หลายอยู่เด้อพี่
โอ
นี่เขามาซอ้งเบิ่งพี่
ช่องทางพี่ก็ได้วะน้องไปทางพี่ก็ได้วะ
นั่นพุ่นเอาหลายอยู่แต่ละ
มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดให้ตะขบยักษ์ออกนอกฤดูพี่น้อง เอาวิธีการเฮ็ดแนวใดเว้าสู่ฟังเบิ่ง
เมื่อนั่นก็คึดจะเค็ดเนาะก็มาลูดใบเพิ่นออก ว่าที่มันแก่ๆนี่ล่ะใส่ล่ะนี่
แต่ว่าต้องสังเกตว่าต้นใดใบแก่ก่อนนะคะ
ว่า แม่นมีใบแก่แล้วก็จังรูด
พี่น้อง ใบแก่แล้วเฮ็ดแนวใดพอเราเจอใบแก่แล้ว
ใบออก
รูดใบออกเบิดเลยบ่คะ
แม่นรูดใบออกบานนี่นี่เห็นบ่นี่รูดใบนี่เห็นบ่เพิ่นออก
ค่ะ นี่หลังจากที่รูดใบแล้ว มันก็จะออกยอดใหม่
นี่
เรายอดที่ตามมาก็คือ มันจะมีดอก
ดอกจ้า
ดอกแล้วก็หน่วยเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง
บ้านนี่นี่หน่วยเพิ่นบ้าน นี่
นี่คือหน่วยเพิ่นม่วนที่เฮ็ดก่อนเนี่ย
ม้วนที่เฮ็ดก่อนเด้นี่
เห็นบ่คะ
บ่ได้มั่นใจเด้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆว่าอ้าวมันก็เป็นได้อีหลีแต่ละพุ่น
ก็คือก็ลองผิดลองถูกนะคะ พี่น้องลองผิดลองถูกเพราะว่าการที่จะเฮ็ด ผลไม้นอกฤดู มันก็ใช้เทคนิควิธีการเดียวกัน แต่ว่าสำหรับในส่วนของตะขบยักษ์เอื้อยเพิ่นก็เลยมาลองเบิ่งนะคะ ว่ามันจะได้ผลบ่นะคะ พี่น้องก็ คือจังที่เห็นเนี่ย บ่แม่นว่าดอกแล้วเป็นหน่วยหน่อยแล้วร่วงเด้ค่ะ พี่น้องนี่ หน่วยที่มันติดแล้วเนี่ย มันหน่วยเริ่มที่จะ ซ้ำนิ้วก้อยแล้วผุนทางผุนก็แห้งหลายค่ะพี่น้อง มันแดดมันส่องเนาะมันก็เลยบ่ค่อยเห็น นี่ก็คืออีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่ เพิ่นเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ในการเฮ็ด นอกฤดูนะคะ พี่น้องต้นใกล้ๆกันนี่แม่นบักแซวอยู่บ่นี่
แม่น
บักแซวใหญ่อยู่บ่นี่
บักแซวเจ้าของมากินอยู่
อันนี้ใกล้ๆกันนี่ติดกันนี่บักแซวบักแซวนี่เป็นบักแซวที่เอื้อยเพิ่นเอามากิน นะคะ พี่น้องเอามากินแล้ววันนี้ก็เลยเหน็บไว้ใส่ในนี่เลยบ่
แม่น
มันก็เกิดขึ้นมาเองค่ะ พี่น้องแต่ว่าอยากให้มันเตี้ยกว่านี้ก็ตัดลงดูๆค่ะ
อืม
บ่ต้องให้มันสูง ตัดลงดูๆเดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็น บักแซวต้นเตี้ยเอง แล้วก็มีบักฮุง บักพริก อยู่ในหลุมเดียวกันข้างกันเนี่ยล่ะพี่น้อง เอา
โอ้มีประโยชน์ก็เลยสั่งมาให้เกษตรเพิ่นสั่งให้
นี่ น้องเคยปลูกอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ในโฮมมันบ่รอด อันนี้คือกล้วยน้ำไทยนะคะ พี่น้องจะบอกสรรพคุณของกล้วยน้ำไทยนี่คือ มันเป็นกล้วยที่เป็นยานะคะ ยาอายุวัฒนะยา สรรพคุณของมันเนี่ยเคยศึกษาอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเอาไปปลูกแล้วมันก็ บ่ได้พันธุ์ต่อนะคะเพราะว่ามันอยู่ในโฮมเอื้อยเพิ่นก็สั่งมาปลูกนะคะพี่น้อง นี่เดี๋ยวก็จะมา
อร่อย
ขอมาลอย เดี๋ยวต่อไปถ้าแม่นว่ามันได้ผลผลิตแล้วก็จะมาลอยคือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องลอยไปปลูกคือกัน กล้วยน้ำไทยสั่งมาหน่อเดียวบ่
สั่งมา4 หน่อบ่เนาะ4หรือ2นี่ล่ะ4
เนี่ยกำลังมาปลูกใหม่ค่ะ กล้วยสายพันธุ์ใดถ้าบ่งามอยู่หม่องอื่นมาอยู่นี่เนี่ยงามหมดพี่น้องเอ้ย บอกอัน ยม
อัน
บักยมหวานหรือบักยมส้มนี่
บักส้ม
บักยมส้ม
ไปไผ่นั่นกับไผ่อันนั้นนั่นไผ่ลวกหวาน
อันนี้ไผ่ลวกหวาน
กินสดได้
ยำได้กินสดได้อันนี้ไผ่ลวกหวานค่ะพี่น้องอยู่ทางผุนก็มีคือกันอันนี้กับมอนต้นกล้วยอันนี้ให้หน้าเกี่ยวข้าวแล้วค่ะพี่น้องแปดไปไล่เลยเห็นบ่
น้ำเกี่ยวให้
น้ำเกี่ยวไห้ค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำ
นั่นคือระดับพื้นที่มองนี่ล่ะนั่นพื้นที่
แต่ก่อนก็คือระดับพื้นที่ของหม่องที่เพิ่นเฮ็ดสวนนะคะพี่น้องก็คือพื้นที่ยกขึ้นมาประมาณจักเมตรก่อนนะ
5 เมตร
5 เมตรค่ะพี่น้องนี่ คิดเบิ่งนี่เงินอันซื้อดินนี่มาถมนี่5 เมตรยกระดับขึ้นเพื่อที่จะเฮ็ดสวน2 ไร่เพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อันนี้ตะลิงปิง
อันนี้ตะลิงปิงอันนี้บักลิ้นไม้
ไม่ใช่
เอ้ยบ่แม่นดอกไม้บ่
อันดอกกันของอันแม่
อ๋อดอกกันของค่ะพี่น้องที่มันยาวๆที่เฮาเคยมาถักเปียกันสมัยน้อยๆหอมๆนะคะพี่น้อง อันนี้ตะลิงปิง อันนี้บักนัดสายพันธุ์หยังนี่
เรามาขายอันที่ยังก็หวานๆนั่นแม่
ไอ้หยังแล่ๆอันบ่
ผู้เล่
เออผู้แล่บักนัดผู้แล่ อันนั้นอิหยังนั่นน้ำหอม
น้ำหอมสีทอง
มะพร้าวน้ำหอมสีทองอันนั้นเด้
อันตะครบ
ตะคบยักษ์ เอา
ครบยากง่ายออกจากนี่เพราะว่าสิมาเฮ็ดบ้านหลังน้อยๆอยู่นี่
ไผ่ลวกโครงการอันแตะกอนเพิ่นก็คือเพิ่นจะมาเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะสิมาถมนี่ขึ้นว่าสิเฮ็ดนี่
นี่ สิเฮ็ดหม่องนี้แล้วก็มันก็สิมีอายน้ำเข้ามานำเบิ่ง พี่น้องเอ้ยธรรมชาติบักหอยเชอรี่ อันนั้นก็ อีปู กระทกโลกผักปังเอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งว่าอยู่นี่ขาดหยังคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อนี่สวนเอื้อยนี่มีทุกอย่างอีหลีมีหยังแน่ผมที่ผมบ่ทันได้เคยพ้อ
นี่ประคำเทศโน่นไทย
ฮะ เออนี่บักคำเทศโนนไทยตอนกิ่งมันไว้ได้ขายกิ่งอีกพี่น้อง
มันบ่ทันได้เฮ็ดยาก
มะขามเทศโนนไทย
อันนี้ก็
อ้อยอีหยังฮะ
สุพรรณบุรี
อ้อยหวานสุพรรณบุรีที่เขาไปคั้นน้ำแหมค่ะพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำเนาะ นี่ก็เป็นไผ่หวาน ไผ่หวานนี่เป็นหน่อจักเทื่อแล้วบัดนี้
เอาเป็นขึ้นอยู่เรื่อยเด้ มันหักไปตำ
หักไปตำ
อันนี้ก็อีหยังเจ้าก็สิจะส่งมาสั่งมาให้นะ
บักเขียบ
เออ อันบักเขียบ
สีม่วง เออ บักเขียบม่วงนะคะพี่น้อง
มันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่เนี่ย
บ่ทันได้บำรุงค่ะพี่น้อง เอาพารอเบิ่งอันนี้ริมๆ สวน ทางพุ้นก็บ่แม่นน้อยโหน่งบ่นั่น นั่น นี่ นี่ นี่
อย่างนั้นเนาะ แม่น แม่น
น้อยโหน่งก็มีเด้อพี่น้องนั่น เห็นบ่ต้นน้อยโหน่ง คล้ายๆ บักเขียบนี่แหละ ผู้ใดบ่ฮู้น้อยโหน่ง ถ้าใบบักเขียบมันจะเป็นแนวนี้ แต่ว่าถ้าใบน้อยโหน่งมันจะเป็นใบยาวๆ แล้วก็ตรงก้านใบมันจะเป็นคือกระดูกปลาน่ะพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นพาเลาะ อันนี้ก็จะเป็นบักเขียบสีม่วง อ้อยก็บ่มีผู้ใดตัดไปกินแน่เนาะ
ตัดไปกินนะลูก หวานหวานแน่นั่น
เอาอีหยังอีกนี่บัดนี้
อันนี้ก็ปลูกบักแตงค้าง
บักแตงค้าง แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดค้างค่ะพี่น้อง บักแตงค้างนี่คือ หน่วยมันใหญ่กว่าบักแตงอัน บักแตงกวาน้อยของเฮาค่ะพี่น้อง ภาษาบ้านๆ เฮาเนาะ ก็เอิ้นบักแตงค้างนะคะ
อันนี้ก็หอมเตี้ย
อันนี้หอมเตี้ย ต้นมะพร้าวหอมเตี้ยค่ะ เอา อันนี้บักถั่วหยังนี่
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว เบิ่งติล่ะพี่น้องที่พาย่างมานี่ มีพื้นที่ใดว่างบ่พี่น้องว่า ถั่วฝักยาว ฝั่งนี้ก็จะเป็นไผ่ เบิ่งติล่ะค่ะ เนี่ยหน่อ
บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
เบิ่งหน่อของเพิ่น ขนาดบ่ค่อยได้บำรุงดูแลพี่น้อง ปลูกไว้ในแนวเขตสวน ก่อนที่จะไปหานา อันนี้บักพร้าวหยัง
เวลาลมมา เออ
แม่นค่ะ
ทุเรียนแห้ง
อันนี้ก็คือข้อดีก็คือในการปลูกไผ่รอบๆ บริเวณสวนนี่ก็คือ มันซอยต้านลม เพราะว่าเราปลูกบักทุเรียนนำค่ะพี่น้อง มันกะลมมันก็จะบ่ อันนี้ต้นบักทุเรียนแห้ง
หักเอาเลยลูก
เนี่ยสังเกตเบิ่งจะมีต้นไผ่หวานนะคะ ต้นไผ่หวานรอบๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่เพิ่งปลูกมา เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เลื้อยขึ้นแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ จักหน่อยมันก็เลื้อยค้างแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็เอาอันฟางมาคลุมไว้นะคะ บ่ให้หญ้าขึ้น นี่ในนี่ก็จะมี